สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสังคมคอมมิวนิสต์นะคะ ทีนี้เราก็จะไปสำรวจกันค่ะว่าทำไมการที่เป็นสังคมคอมมิวนิสต์ถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบสังคมคอมมิวนิสต์เราไปรู้จักประวัติคาร์ล มาร์กซ์คร่าวๆกันค่ะ คาร์ล มาร์กซ์นะคะเป็นนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์การเมือง นักสังคมวิทยา และเกิดในครอบครัวทนายหัวเสรีนิยมของชาวยิวค่ะ ในอาณาจักรปรัสเซีย และเขาเนี่ยก็เชื่อว่าความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงเป็นของคู่กัน เป็นกฎพื้นฐานของชีวิตนั่นเองค่ะ เป็นสภาพปกติของสังคม โดยความขัดแย้งจะเริ่มที่เศรษฐกิจค่ะ และคาร์ล มาร์กซ์นะคะได้เขียนหนังสือไว้หลายเล่มเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ทุนนิยม วัฒนธรรม เทคโนโลยี ความขัดแย้งระหว่างชนชั้นและอุดมการณ์ค่ะ คาร์ล มาร์กซ์นะคะก็ได้แบ่งพัฒนาการของสังคมมนุษย์ไว้ 5 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นที่ 1 สังคมแบบคอมมิวนิสต์ดั้งเดิมค่ะ คือกรรมสิทธิ์ในปัจจัยการผลิตเนี่ยจะเป็นของชนเผ่า 2. ขั้นสังคมแบบโบราณ กรรมสิทธิ์ในปัจจัยการผลิตจะเป็นของรัฐค่ะ 3 นะคะ ขั้นสังคมแบบศักดินาค่ะ ก็คือการแบ่งกรรมสิทธิ์ที่ดินตามศักดินาค่ะ 4. ขั้นสังคมแบบทุนนิยมนะคะ ก็คือกรรมสิทธิ์เนี่ยจะเป็นเจ้าของนายทุน แต่มีแรงงานเป็นคนผลิตค่ะ 5 นะคะ อันสุดท้ายที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ขั้นสังคมแบบคอมมิวนิสต์นั่นเองค่ะ คือกรรมสิทธิ์เป็นของทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประวัติคร่าวๆของคาร์ล มาร์กซ์ค่ะ ต่อไปเราไปเรียนในเรื่องของสังคมแบบคอมมิวนิสต์กันค่ะ ค่ะสำหรับว่าคอมมิวนิสต์นะคะ ก็มาจากคำว่า commune ค่ะ ที่แปลว่ากลุ่มคน การอยู่ร่วมกันของกลุ่มคน การอยู่รวมกันของกลุ่มคนนั่นเองค่ะ โดยมีการแบ่งปันทรัพย์สิน พื้นที่และทรัพยากรร่วมกันค่ะ อุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์นะคะ ก็เกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยมีหลักการที่ฟังดูง่าย แต่จริงๆแล้วก็แอบ advance อยู่นิดนึงนะคะ ก็คือ ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้น ทุกคนเป็นเจ้าของทุกอย่างร่วมกัน ก็งงกันไปเลยสิคะ สรุปว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าไม่เป็นเจ้าของกันแน่ ถ้าอย่างนั้นสำหรับใครที่งง เรามาฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สมบัติทุกอย่างเป็นของส่วนรวม ทุกคนทำเพื่อส่วนรวม เพราะส่วนรวมคือของทุกคนนั่นเองค่ะ ซึ่ง keyword สำคัญนะคะก็คือการยกเลิกกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ การที่ของทุกอย่างเนี่ยเป็นของทุกคนเอามากองรวมกัน แล้วทุกคนเนี่ยก็ทำงานอะไรมาก็ได้มากองรวมกันอีกใช่ไหมคะ ดังนั้นทรัพย์สินและผลประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกนำไปแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียมค่ะ และทุกคนก็จะมีความสุข ไม่มีใครได้เปรียบ ไม่มีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครต้องอดอยาก ไม่มีใครต้องกอบโกยทรัพย์สินทรัพยากรไปเก็บเอาไว้มากๆเพียงคนเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสังคมในอุดมคตินั่นเองค่ะ โดยความคิดนี้มีความเชื่อว่าคนบนโลกมีสองประเภท นั่นก็คือ พวกที่ถือครองทรัพยากรหรือนายทุน กับพวกที่ใช้แรงงานหรือเรียกว่าชนชั้นกรรมกรชีพค่ะ โดยที่นายทุนจะเอาเปรียบแรงงานทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินเพียงเล็กน้อย ส่วนนายทุนก็จะเอาเงินมาต่อเงิน แล้วก็รวยเอารวยเอา ในส่วนของด้านแรงงานก็หาเช้ากินค่ำไม่เคยได้ลืมตาอ้าปาก ในส่วนของฝั่งตรงข้ามกับสังคมคอมมิวนิสต์นะคะ นั่นก็คือคนที่เชื่อในทุนนิยมเสรีค่ะ มีการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยในโลกของการทำงานก็จะเชื่อว่าคนที่ทำงานได้มากก็จะได้เงินมาก คนที่ทำงานน้อยก็จะได้เงินน้อย ซึ่งความรวยก็ไม่ใช่ความผิด ความจนก็ไม่ใช่ความผิดเช่นกันค่ะ ในโลกของความเป็นจริงนั้นก็จะมีคนหลากหลายประเภท ซึ่งจะมีทั้งคนรวย คนจน และคนกลางๆนั่นเองค่ะ
แต่แนวคิดของคอมมิวนิสต์นั้นจะบอกว่า เศรษฐกิจแบบเสรีนิยมเป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ชนชั้นทางสังคม ทำให้คนได้เปรียบและเสียเปรียบค่ะ
ซึ่งหลายคนนะคะก็จะมองว่าสังคมแบบคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ชอบความเจริญหรือเปล่า ไม่จริงนะคะ ไม่มีใครที่จะปฏิเสธความเจริญค่ะ แต่สังคมคอมมิวนิสต์เนี่ยจะคิดว่าความเจริญก็ต้องมาพร้อมกับความเท่าเทียมนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของระบบสังคมแบบคอมมิวนิสต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการวัดความรู้และความเข้าใจของเรื่องที่เรียนในวันนี้ด้วยค่ะ ต่อไปเราจะมาพบกันในเรื่องของอะไร ก็ฝากติดตามรับชมและรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ